คลิปนี้สิพาชม กล้วยนะคะ กล้วยกอนี้เป็นกล้วยหอมคาเวนดิชนะคะ ดูยอดอวบๆสวยๆนะคะ แล้วก็ต้นแม่ก็ ไม่ใช่ต้นแม่หรอกค่ะ ต้นแม่ได้ตัดไปแล้ว ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ต้นฤดูฝนก็ออกมาใหม่แล้วค่ะ ได้หนึ่งเครือนะคะ หนึ่งเครือสวยๆ ตรงนี้ก็อยู่ตรงบริเวณสวนพริกนะคะ สวนพริกที่ปลูกตั้งแต่ หน้าแล้งนะคะ พริกตัวนี้เป็นพริกที่อยู่ในกระถางที่ยายหนูปลูกลงกระถางไว้นะคะ พอดี ฝนชุกแล้วก็เอามาลงดินได้ หนึ่งเดือนแล้วค่ะ นี่กำลังแตกสวย ลงดินแล้วแตกสวยนะคะ ถ้าอยู่ในกระถาง ปุ๋ยไม่พอ น้ำไม่พอเขาก็จะเหี่ยวนะคะ แล้วก็ไม่ออกดอกออกผล ไม่ออกดอกออกผลนะคะ อันนี้ลงดินแล้วยอดสวยนะคะ ยอดสวยแล้วกำจัดแมลงกำจัดเพลี้ยให้ถูกฝนแล้วก็ แตกยอดขึ้นมา ดูสวยงามแล้วนะคะ ยอดใบสวยๆเลยค่ะกำลังออกดอกกันเต็มต้นเลย นี่นะคะ พริกมันเป็นพริกเครือนะคะ พริกเครือ สงสัยตรงนี้จะขาดปุ๋ยนะคะ เหลืองนะคะ แต่ก็ ใส่ปุ๋ยคอกให้แล้วนะคะ ดูค่ะ ปลูกในวงล้อรถยนต์นะคะ นี่ ปลูกในวงล้อรถยนต์ ตรงที่มีต้นหอมด้วยนั่นแหละค่ะ ตอนนี้หอมก็ ถูกฝนนะคะ ถูกฝนก็ชะงักการเจริญเติบโตไปแล้วก็ ยายหนูก็แบ่งไปใส่กระถางไว้นะคะ กลัวมันจะ สูญพันธุ์นะคะ ไปแบ่งใส่กระถางไว้เขาก็เป็นกอเป็นอะไรขึ้นมาไว้เผื่อขยายพันธุ์ช่วงหน้าแล้งนะคะ อันนี้ก็เป็น มะละกอใน วง วงล้อรถยนต์เหมือนกันค่ะ ตอนแรกปลูกไปแล้วนะคะ ออกเป็นตัวผู้ยายหนูก็เอาออกแล้วก็ปลูกใหม่ ตอนนี้ลงไปสองต้นนะคะ ปรากฏว่า ออกเป็นต้น ตัวเมียต้นหนึ่ง เป็นต้นกระเทยต้นหนึ่งนะคะ รอดูว่าต้นไหนจะสวยหรือว่าออกลูกสวยๆก็จะเอาต้นนั้นไว้นะคะ แต่ถ้าเขาเจริญเติบโตดีเราก็จะเอาไว้ทั้งสองเลยค่ะ นี่คือพริกเขือนะคะ พริกเขือนี่สามารถปลูกไว้ในร่มรำไรได้นะคะ อันนี้ก็กอกล้วยนะคะนี่ กอกล้วยบังอยู่นะคะ บังอยู่ไม่เป็นไรนะคะ สวยงามเขียวดีเหมือนเดิมค่ะ นี่ เจ้า พริกเขือพันธุ์โบราณนี้เขาจะชอบอยู่แบบนี้นะคะ ชอบอยู่แบบนี้คือเขาอยู่ได้อยู่แบบนี้ได้ แบบอยู่ในร่มรำไรได้นะคะ อยู่ใต้ ร่ม ต้นไม้ได้ อยู่กับเพื่อนได้ อยู่กับใกล้กับกอกล้วยก็ได้ นี่คือกอกล้วยนะคะ ที่ออกลูกนะคะ อันนี้ก็เป็น กล้วยหอมคาเวนดิชนะคะ นี่ลูกเต้าเขาขึ้นมาก็เยอะแยะเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น ขวดที่เราใช้ ดักแมงวันทองนะคะนี่ เดี๋ยววันนี้ว่าเดี๋ยว ถ่ายคลิปเสร็จจะเอา สารล่อแมงวันทองมาใส่อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ พริกของเราจะร่วงหมดเลยช่วงที่ มีต้นมีมะม่วงออกผลผลิตนะคะ ช่วงมะม่วงสุกมะม่วงแก่นะคะ แมงวันทองเยอะมาก แล้วมันมา ตอมมะม่วงมันก็กินพริกของเราไปด้วยนะคะ ปล่อย ทำลายพริกของเราไปด้วย ตอนนี้ มะม่วงก็ซาไปแล้วก็ประกอบกับ ยายหนูล่อแมลงวันทองเข้าขวดด้วยนะคะ ก็เลย ดีขึ้นมาหน่อยค่ะ ผลผลิตเราก็เริ่ม ติดดอกออกผลรอบใหม่นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพุทราอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นแดงอินเดียนะคะ ถูกแมลงกัดยอดนะคะน่ะ ถูกแมลงกัดยอด ต้นนี้ก็เป็นต้นมะละกอ สงสัยระบบรากจะเสียนะคะนี่ อยู่ดีๆก็เหลืองอ๋อยลงมาเลย ก็ไม่เป็นไรเพราะเราปลูก พริกไว้ด้วยกันนะคะ ตั้งแต่เริ่มปลูกปลูกพริกแล้วก็มะละกอไปหลุมเดียวกันนะคะ มะละกอเสียหายไม่เป็นไรพริกก็ฟื้นขึ้นมาแทนนะคะนี่ วันนี้ก็ดกๆนะคะ ที่เขาสูงเรียวเพราะว่าตอนนั้นเขาบัง มะละกอใบดกแล้วก็บังเขาไว้นะคะทำให้เขา สูงยืดตัวขึ้นมาหาแสงนะคะ แต่ตอนนี้ก็โอเค มะละกอเสียไปเราก็ได้พริกไว้แทนตรงนี้อยู่ไม่เป็นไร แล้วข้างๆกันมานี่ห่างกันประมาณ สองเมตรนะคะ แล้วก็มี พุทราที่เราปลูกไว้นะคะ เป็นพืชประธานนะคะของสวนนี้ต่อไปก็จะเป็นสวนพุทรานะคะ แต่สำหรับตอนนี้เป็นสวนมะละกอสวนพริก แล้วก็สวนพุทราดูกิ่งนี้ค่ะ ช่วงแรกๆก็ดกนะคะ แต่ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่ตั้งแต่ขาดปุ๋ยก็ร่วงไปเยอะค่ะ ก็ไม่เป็นไร เพราะมันมันอยู่นอกฤดูนะคะ ฤดูนี้เห็นแมงวันทองเยอะยายหนูก็เลย ไม่ได้มาทำอะไรกับเขานะคะ แค่ล่อแมงวันทองเฉยๆ ปุ๋ยยายหนูก็เริ่มให้แล้วนะคะ อาทิตย์ ที่แล้วให้ปุ๋ย แปดยี่สี่ยี่สี่ไปนะคะ เพื่อจะเอาผลเริ่มเอาผลผลิตนะคะ ให้เขาสะสมอาหารสะสมตาดอกนะคะ เพื่อจะได้เก็บช่วงต้นต้นฤดูนะคะพฤศจิกาธันวาให้ได้ต้นต้นเดือนนะคะ คิดว่านะคะ อันนี้เป็นแค่การคาดการณ์เพราะยายหนูยังไม่มีประสบการณ์นะคะ อันนี้ปลูกนะคะ วันที่สิบห้าธันวา ปีที่แล้วนี่เองนะคะ นับมาได้กี่เดือนแล้วคะ นับดูซิ ธันวาสิบห้าธันวาหรือสิบสามธันวาช่วงช่วงต้นเดือนนี่แหละค่ะ มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนาตอนนี้เป็นเดือนที่หกนะคะ นี่ ปลูกต้นอะไรก็ คงไม่ได้งามเท่านี้นะคะ ในระยะเวลาหกเดือนนะคะ นี่คือต้นไม้ยืนต้นนะคะ ตัวยืนต้นเพราะเขาอายุ ยี่สิบสามสิบ ปีเลยนะคะ ตามสถิติสวน เพื่อนๆที่เขาปลูกไปแล้วนะคะ ก็เลยบอกว่าเขาเป็นต้นไม้ยืนต้นได้เลย นอกจากต้นไม้ยืนต้นปลูกหกเดือนแล้วโตขนาดนี้แล้วก็ยังไม่เห็นนะคะ นอกจากมะละกอนะคะ แต่มะละกอเป็นต้นไม้ล้มลุกนะคะ ส่วนต้นนี้ก็นี่ กอไม่ใหญ่ไม่โต แต่ก็กิ่งก้านสาขาเขาก็โอเคใช้ได้อยู่นะคะ ใช้ได้ทุกต้นค่ะ ใช้ได้ทุกต้น ส่วนต้นนี้ ความจริงเขาจะงามกว่านี้นะคะยายหนูมักง่ายช่วงหน้าแล้งนะคะ มาสุมไฟใกล้ต้นเขาก็เลยทำให้ต้นเขา ถูกไฟลวกนะคะ กิ่งนี้เป็นกิ่งขึ้นมาใหม่ กิ่งนี้ขึ้นมาใหม่ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ก็โอเคนะคะ ต้นนี้กิ่งก้านสาขาเยอะนะคะยายหนูยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลย ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อน ยังไม่เข้าใจนะคะยายหนูยังไม่เข้าใจในการตัดแต่งกิ่งเท่าไหร่นะคะ ก็เลยปล่อยไปก่อน เดี๋ยวไปศึกษาอีกทีเขาแต่งกันยังไง ถึงจะได้ลูกดกลูกสวย ในสวนเรานี่ก็มี ต้นฝรั่งนะคะ ฝรั่งนี่อยู่หลายปีแล้วนะคะ ฝรั่งนี่อยู่สามสี่ปีแล้ว แล้วก็พามาชมพริกฝั่งนี้นะคะ จากที่ใบหงิกใบงอนะคะ ช่วงเดือนที่แล้วใบหงิกใบงอ มะละกอต้นนี้นะคะ แถวนี้นะคะ ถ้าปลูก เป็นหลุมเป็นอะไรหน่อยหน้าฝนมาทีนี้จะตายเลย ระบบรากเสียหาย เพราะว่าเราไม่ได้ ใช้ยากันรากเน่าอะไรนะคะ ปล่อยธรรมชาติใส่แต่ปุ๋ยคอกนะคะ เสริมด้วยปุ๋ยเคมีบ้างนะคะ ต้นพริกต้นนี้ก็เป็นแบบนี้อยู่นะคะ นี่ มีต้นนี้ต้นเดียวนะที่เหลืองๆใบแบบนี้ นอกนั้นนั้นยอดออกมาใหม่ก็เขียวดีเหมือนต้นนี้ ต้นนี้อยู่ในกระถาง ลงดินลงดิน โอ้ต้นนี้ลงดิน ขออภัยค่ะ นี่ แมงวันทองยังรบกวนบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่ายังเหลือผลผลิตให้เราอยู่ เดี๋ยวจะเอา กาวล่อแมงวันทอง มาล่ออีกนะคะ มาล่ออีก ถ้าไม่งั้นนะไม่ได้ไม่ได้เก็บเลยค่ะ เน่าหมดเลย เน่าหมดเลย อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง เห็นไหมคะ ดกดีเหมือนกัน เขียว เขียวงาม ยอดขึ้นมาก็โอเค ใส่ปุ๋ยไปอาทิตย์ที่แล้วนะคะ มียอดใหม่ขึ้นมา พร้อมดอก ก็โอเคใช้ได้ ต้นนี้ก็เป็นพุทรานะคะ พุทรา แถวนี้มีหนึ่งสองสามสี่ แถวนี้มีสี่ต้นค่ะ อีกแถวหนึ่งมี สี่ต้นเหมือนกัน อีกแถวหนึ่งมีแค่สองต้น เพราะว่าปลูก สับหว่างกันไปนะคะ ปลูกสับหว่างไปกับ เพราะว่า เราปลูกผักไปก่อน ปลูกพริกไปก่อนแล้ว ปีหน้าคงไม่ต้องไม่ปลูกนะคะ ปีหน้าเราจะดูแลเอาพุทราอย่างเดียว ผักสวนครัวเราก็จะปลูก ใส่กระถางใส่ตะกร้าไว้หน้าบ้านนะคะ ปีนี้ก็ให้เขาอยู่ไปด้วยกันไปก่อน ผลผลิตได้เท่าไหร่ ไม่ว่ากันค่ะ เพราะเราอยากได้หลายอย่างเราก็ต้องยอมนะคะ แล้วก็ต้นพุทราเรายังเล็กอยู่ เราก็เลยไม่ยังไม่หวังผลผลิตมากมายนะคะ แต่ปีหน้าเป็นปีที่สอง เราก็จะ ทำสวนให้เตียนโล่งนะคะ ให้สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่รกแบบนี้ การที่เรามีสวนรกๆแบบนี้ก็ทำให้ให้มีแมลงเยอะค่ะ แมลงเยอะ โดยเฉพาะแมงวันทองนะคะ มัน มันมากินในพริกกินมะม่วงเราแล้ว มันก็คงกินพุทราเราต่อนะคะ ทำใจไว้แล้ว ปีหน้าหวังผลค่ะ ปีหน้าหวังผล อ่า สำหรับพุทราต้นนี้ความจริงก็ใหญ่นะคะ นี่ มาตัด หญ้านะคะ หญ้ารกมากเลย ทำให้ตัดกิ่งตรงนี้ไปเสียดายเหมือนกันค่ะ แต่ไม่เป็นไร พุทราโตเร็วนะคะ แตกยอดมาใหม่ก็โตเร็วค่ะ แต่โอกาสก็เสียโอกาสไปนิดหน่อย ยอมรับได้ อันนี้ก็เป็นพริกแถวนี้ พริกแถวนี้ อ่า ก็ยอด ยอดดี ยอดสวยขึ้นมาแล้ว จากอย่างงี้งอๆก็ มียอดใหม่ขึ้นมาก็สวยอยู่ค่ะ เริ่ม มียอดใหม่มาแล้ว อันนี้พุทราต้นนี้ก็สูงนะคะ นี่ก็สูงเหมือนกัน อายุ หกเดือนนะคะ จาก กลางธันวามานะคะ นี่ก็ขึ้นมาสูงขนาดนี้ก็ใช้ได้นะคะ นี่คือ ต้นพุทรายายหนูที่มาอัปเดตให้ฟังในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ